ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ปมลับเลื่อนงานแต่งบ้านบูม กิตตก้อง 10 ปี ยังไม่มีลุ้นเลื่อนงานแต่ง ทุ่มทำงานหนักหวังสร้างฐานะสู่ขอแฟนสาว เปิดบ้านบูม กิตตก้อง คบกีฟ ดารภา 10 ปี ยังไม่มีลุ้นเลื่อนงานแต่ง อีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหากันยาวนานกว่า 10 ปีสำหรับคู่ของบูม กิตตก้อง กับกีฟ ดาราภา ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มบูม ก็เคยเอ่ยปากแล้วว่า พร้อมแต่งงาน แต่อะไรหลาย ๆ อย่างยังไม่ลงตัว ซึ่งแฟน ๆ ก็ลุ้นว่าจะเป็นปลายปีนี้หรือไม่ ล่าสุดบูมได้ออกมาตอบเรื่องแผนแต่งงานอีกครั้งอย่างชัดเจนว่า ยังไม่ใช่ปีนี้แน่นอน โดยเจ้าตัวเผยว่า เรื่องแต่งยังครับ จริง ๆ ปีนี้มันไม่ทันอยู่แล้ว อย่างที่เคยบอก เดี๋ยวเรารอปลายปี ไม่ต้นปี เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าปีหน้าทันหรือเปล่า จริงๆ ก็ดูมาเรื่อยๆแหละ ก็คบกับน้องมานาน ปีหน้าก็ครบ 10 ปีแล้ว พอสมควรแล้ว ปีนี้ไม่ทัน ก็หลายอย่างเลย ด้วยงานด้วย ละคร เข็มซ่อนปลาย จบสิงหาคม แล้วปลายเดือนก็เปิดเรื่องใหม่เลย อีกคิวหนึ่งก็ยังถ่ายอยู่ ก็เลยไม่มีเวลา แล้วเรื่องความพร้อมหลายๆ อย่าง อย่างที่เคยบอกตั้งแต่คบกับน้อง แรก ๆ เลยว่า เราอยากให้เรามั่นคงที่สุด เพราะครอบครัวดูแลน้องมาอย่างดี แล้ววันหนึ่งถ้ามาอยู่กับเรา มาใช้ชีวิตอยู่กับเรา เราก็จะดูแลเขาให้ดี ให้มั่นคงที่สุดครับ ตอนนี้ธุรกิจเราก็ไปได้ด้วยดี งานในวงการก็ค่อนข้างมั่นคงแล้ว ถามว่าพร้อมไหม เอาจริงๆ ปีนี้ก็พร้อมแล้วครับ ติดเรื่องเวลาความเหมาะสมอย่างเดียว ด้วยตัวของผมและน้องเรื่องฤกษ์มันก็มีผลรวม เรามีความเชื่อ เดี๋ยวก็รอเวลาให้เหมาะสมด้วย ไม่น่าจะมีซีนคุกเข่าขอแต่งงาน แม้กระทั่งวันเกิด เราก็ไม่เซอร์ไพรส์กัน เราไม่เคยทำเซอร์ไพรส์ให้กัน เราตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าเราสองคนไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ ถ้าจะจัดงานหรือมีอะไรที่มันพิเศษ เราต้องคุยกันก่อน เพื่อทุกอย่างมันจะได้ออกมา perfect ที่สุด ส่วนเรื่องแหวนแล้วแต่น้องเลย 7 หลักก็ได้ เราทำทุกวันนี้เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เรารัก ส่วนฤกษ์ดูกับอาจารย์ที่นับถือ เดี๋ยวปลายปีนี้ก็รอถามเลย แต่ปีนี้ไม่มี ถ้าปีหน้าหรือปีต่อไปไม่มีก็ไม่เป็นไร ที่ต้องดูเพราะมันเป็นตัวเลขที่ดีกับตัวเราและตัวน้อง อยากให้ทุกอย่างมัน perfect ที่สุด ผ่านชีวิตทหารมาแล้ว อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว หนุ่มบูม กิตตก้อง นักแสดงหนุ่มจากละคร วิหค หลงลม เริ่มจริงจัง สร้างเนื้อสร้างตัว โดยการลงทุน ลุยธุรกิจตัวแรกในชีวิต เปิดร้านขนมปัง ย่านตลาดมีนบุรี โดยได้สาวกิฟต์ ดารภา หวานใจคนสวย ขยันแวะเวียนมาช่วยขายของ ดูแลกิจการ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ